โอเค ได้ไหม เอาละครับ สวัสดีครับผมนะจากนี้เกม Dog Walk ไม่รู้เห็นเปิดไปเจอในหน้าเว็บไหนไม่รู้เห็นว่า Dog Walk ได้เกมเกี่ยวกับหมานะ เป็นเกมฟรีแจกใน Steam นะ แล้วก็ขายเพลง ไม่รู้จะได้ไหม ลองดูก่อน โอ้เหรอ ให้เราบังคับเป็นหมาใช่ไหม เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกจากมุมก่อน อ๋อ ให้เราเป็นหมา เดี๋ยวหานี่ก่อน อ๋อ นี่ อ๋อ เราแค่คุมเป็นหมาเฉย น่ะ เฮ้ย มาวะ จึ๊บ โอเค ขาดอะไรเนี่ย แครอท แล้วก็หมวก ต้องปล่อยกูแล้วแหละ โอเค ไป ดูฝั่งนี้ก่อน เฮ้ย เกม นี่คือเกมเบาๆหน่อย เฮ้ย โอเค เดี๋ยว อ๋อ เกินระยะมันไม่ให้ไป <laughs> โอเค เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ในทางนี้ ติดอะไรล่ะ โอ้ยเหี้ยบัก อ๋อ ทางนี้ ทางนี้เหรอ อ้าวเหี้ยเรียบร้อยบักเรียบร้อย เออมา ไหนวะเดี๋ยวหาก่อน เจอแพะ เดี๋ยวเกมมันจบไวอยู่นะเดี๋ยว มันขาด3อย่างแครอท โอเคหมวก เดี๋ยวไปข้างบนก่อน ฝั่งนี้เรายังไม่ได้มา เดี๋ยว ทึบ ทางนี้ดูทางนี้หน่อย โอ้แสดงว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนึงนะ มีความรู้สึก ใช่ต้องข้ามไปฝั่งหนึ่ง ใช่ไม่มีรอบนี้ไม่น่ามี โอเคไปป่าก่อนงั้น สามารถมันดมกลิ่นได้ไหม เฮ้ยอ้าวทำไมสูงไม่ รู้ว่าทางนั้นวะ น่าจะทางนี้ นี่ไง ทางนี้อยู่นี่ อยู่นี่ ดื้อจังวะ มานี่ มานี่ จะได้ที่ขุดอยู่แล้ว โอเค น่าจะทางนี้ อ๋อ เฮ้ย มันอ้อมได้ มันอ้อมได้ โอเค น่าจะทางนี้แหละ ค่อยเดิน ถูกไหมทางนี้เนี่ย เออ เนี่ยทางนี้แหละ คืออะไร อ๋อ อาหาร ไปกันต่อ Dog Walk เนี่ยเกมนี้ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ น่าจะหาของ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปทางหาของเสร็จได้ไหม มันดูไม่ได้ ถ้าเราอยู่เราน่าจะอยู่แถวโซนนี้แหละ โอ้ย แมปมันเล็กอยู่นะ โอเค เดี๋ยวดูรอบๆนี้ โอ้โหสเต็กอีก มา สเต็กอีกด้วยเฮ้ยขอด้วย ค่อยๆไป เปิดหน่อยเปิดหน่อย โอเค โทษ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  ได้ไหม มานี่มาดอกอะไรนะโอ้โอ้อาหาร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 มา ไม่น่ามีของแถวนี้ อ้าวเฮ้ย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  ลูกบอลลูกบอลลูกบอล แหน ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับเจ้านาย ไอ้เหี้ยเลยเป็นหมาคุ้มเลยสัตว์ ไปไหนต่อเนี่ย มาแค่นี้เนี่ย เออมาไปเลย โอเค แต่ของรู้สึกว่ายังหาไม่เจอ แต่ของน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ต้องค่อยๆหา ใช้ได้เดี๋ยว เฮ้ย ใช้ได้นี่ว่ะ มาเหลืออันนึง เหลือหมวก เหลือหมวกใช่ไหม หมวกหาจากไหนวะ เส้นนี้ไม่มา เดินวนหนึ่งรอบ เป็นนะเดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ยน่ารัก เดี๋ยว ขอคิดก่อนไปไหนต่อ อยู่เธอนั้นไปแล้ว แป๊บนะ อันนี้ไปแล้วเดี๋ยวขอดูเส้นนี้แหละรอบๆนี้ก่อน น่าจะมีแถวนี้ หมวก ไอ้เหี้ยขาดหมวก หานานแล้วนะหมวกเนี่ย เฮ้ยนี่ไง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  อ่าฮะเป็นไงล่ะ <laughs> ลากเองเลย มาเร็ว โอเคได้หาแล้ว น่าจะครบแล้ว ไป ตึงตึง ไปนี่ครับเจ้านาย จบ <laughs> เรียบร้อยเกมจบแล้ว ขอบคุณครับ เป็นอิสระแล้ว ถ่ายรูปกัน เฮ้ย รออะไรเข้าไปถ่ายเลย เรียบร้อย thank you for playing จบแล้ว เกมนี้ Dog Walk โอ้แต่สนุกนะ แบบเราไว้เล่นแบบ คนรักหมาอะไรอย่างงี้ จบแล้ว จบแล้ว support up ปุ่มนี้คืออะไรวะ เดี๋ยว ออกแบบเยอะๆเนี่ย คนสร้างให้กี่คนอะ10 คน Studio is Dog Walk อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง Support Pack 115 เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไปศึกษาก่อน Support Pack คือได้อะไรมั่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ จบไปก่อน <laughs> แค่นี้เลย กินข้าวไปแล้วจุ๊บๆมา จุ๊บ จุ๊บ